ครับผมก็คงจะพูดถึงในเรื่องของป่า ชุมชนนะฮะเรื่องเศรษฐกิจของอุ้มผางนะครับก็คงจะพูดในบริบทของอำเภออุ้มผางให้ทราบก่อนนะครับมันก็คือส่วนหนึ่งของผืนป่าตะวันตกนะครับที่อุ้มผางเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่โชคดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะฮะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในถ้าเปรียบเทียบอำเภอต่ออำเภอด้วยกันนะ อุ้มผางมีพื้นที่ประมาณสัก2,700,000 กว่าไร่นะครับ2,700,000 กว่าไร่เนี่ยนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่นั่นเรามี2เขตซึ่งเป็นเขตป่าอนุรักษ์เนี่ยนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้าน ตะวันออกเนี่ยนะครับประมาณ 900,000 ไร่เศษนะครับแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเนี่ยอีกประมาณ 1,600,000 ไร่เฉพาะ2พื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ2.5 ล้านละนะครับจาก2.7 ล้านนะครับ อีก 200,000 ละไปไหนมันก็คือเขตป่าสงวนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ทำกินนะพื้นที่ที่นั่นเนี่ย จาก 100% เนี่ยนะครับ 97% เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่ หมายถึงว่าเป็นพื้นที่ป่าเขาแล้วก็เป็นพื้นที่ราบสูงส่วนพื้นที่ราบลุ่มเนี่ยที่นั่นเรามีแค่ประมาณ 3% เท่านั้น ผมเดินทางจากอุ้มผางมาถึงแม่เปิดเมื่อวานเนี่ยออกจากอุ้มผางสักประมาณ 8 โมงเศษๆนะครับมาถึง แม่เปิดเนี่ยก็ตกประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับเกือบทั้งวันเหมือนกันนะครับจริงๆไม่ได้ไกลกันนะถ้าเดินลัดป่าเขาเนี่ยจากช่องเย็นลงไปเนี่ยนะอุ้มผางวันเดียวเดินถึงนะถึงตัวอำเภอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่นั่นเนี่ยทำไม เราถึงให้ผมพูดเรื่องของเศรษฐกิจที่นั่นเนี่ยมันเปรียบเสมือนในเรื่องของ ป่าต้นน้ำนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของที่นั่นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของต้นทะเลนะครับทำไม ถึงมีต้นทะเลก็คือเรื่องของแม่น้ำห้าสายเดี๋ยวคงจะได้เห็นนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง หลายท่านคงอาจจะได้ยินข่าวอีกประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยนะครับปริมาณเขื่อนที่นั่นที่นี่จะมีน้ำเหลือ 20% 30% น้ำน้อย แต่ท่านเคยได้ยินไหมครับเขื่อนศรีนครินทร์น้ำที่เหลือน้อยเนี่ยจะไม่เคยได้ยินเลยนะครับนั่นคือไปกับป่าอุ้มผางของเราผืนป่าตะวันตกของเรานะครับที่นั่นเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย6ตำบลนะครับ6ตำบล63ชุมชน นะครับชนเผ่าของอุ้มผางนะครับมีชน เดิมเนี่ยก็คือชนเผ่ากะเหรี่ยงทั้งหมดอุ้มผางเนี่ยมาจากคำว่าอุ้มพระอุ้มพระคือกระบอกไม้ไผ่สำหรับใส่หนังสือเดินทางผ่านแดนชายแดนไทยพม่านะครับมีเผ่ามกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพื้นที่มรดกโลกก็คือทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกนะครับ ก็ทำให้เราเห็นว่าตัวผืนป่าที่นี่เนี่ยนะครับกับสภาพเศรษฐกิจของเรานะครับที่นั่น ก็เรามาคิดกันนะครับผมเข้ามาพื้นที่ที่นี่เนี่ยถามว่าผมตกใจไหมไม่ได้ตกใจกับพื้นที่โล่งๆเป็นพืชเชิงเดี่ยวอุ้มผางเราก็ประสบเหมือนกันนะครับเรื่องอะไรนะเรื่องข้าวโพดนะครับเรื่องข้าวโพดที่นั่นข้าวโพดเยอะทีเดียวนะครับที่เห็นดาวๆเนี่ยนะครับนี่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าในเรื่องของต้นทะเลนะครับมีน้ำแม่กลองมีน้ำอุ้มผางมีน้ำแม่ละมุงน้ำกล้อทอน้ำแม่จัน น้ำเหล่านี้จะไหลลงเป็นน้ำแม่กลองทั้งหมดคือสายหลักน้ำแม่กลองไหลลงไหนครับไหลลงเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนศรีนครินทร์ไปไหนครับ ผ่านราชบุรีไปไหลออกสมุทรสงครามนะครับเราคงได้ยินเขื่อนเขาแหลมนะครับนั่นคือแควน้อยของเราคือแควใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่แรกแล้วคำว่าต้นทะเลนะเราก็จัดเครือข่ายของเรานะใช้คำว่าต้นทะเลขึ้นมาเป็นเครือข่ายของป่า ของพื้นของป่าชุมชนที่นั่นนะครับที่นั่นเนี่ยจะมีป่าชุมชนอยู่ตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะในปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสามารถลอยฟ้านะครับก็มี นโยบายให้กับพวกเราด้วยนะครับก็คือ1บ้าน1ป่าชุมชนแล้วก็1วังปลานะครับเพราะฉะนั้น หมู่บ้านที่อยู่ ติดกับลำน้ำส่วนใหญ่จะอยู่ติดลำน้ำทั้งนั้นนะครับจะมีวังปลา มีป่าชุมชนถ้าป่าชุมชนเนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนนะครับก็ตอนนี้ก็กันแผนที่แนวเขตอะไรชัดเจนแล้วนะครับก็บางหมู่บ้านที่อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ก็เป็นในเรื่องของ เขตป่าอนุรักษ์ไปนะครับผมต่อครับผม นะก็จะมีคณะกรรมการนะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองเขตอันนี้จะเป็นเรื่องของกลุ่มที่เราทำงานกันนะครับนะคงอธิบายให้ฟังก่อนว่าความเป็นมาของแล้วทำไมถึงจะมีในเรื่องของเศรษฐกิจก็มีมาเกี่ยวข้องหลังจากที่เราร่วมดูแลรักษาป่ากันนะครับ ในพื้นที่ของอุ้มผางเนี่ยนะครับ ซึ่งกรรมการตัวผมเองเนี่ยนะครับเมื่อก่อนท่านนายอำเภอเป็นประธานนะฮะเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาเขตส่วนตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการซึ่งเป็นคนเดียว ซึ่งจะเป็นทั้งสองเขตคือทั้งเขตทุ่งใหญ่และอุ้มผางนะครับ เนี่ยฮะก็จะมีหมู่บ้านนำร่องเกิดขึ้นมาส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางต้นน้ำส่วนใหญ่จะที่อยู่ทางต้นน้ำนะครับแล้วเราก็เข้าไปในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอาชีพนะครับจากเดิมบางหมู่บ้านเนี่ยนะครับพืชเชิงเดี่ยวเริ่มเข้าไปที่หมู่บ้านเขาแล้วอย่างอาทิเช่นข้าวโพดแต่ตอนนี้บางหมู่บ้านเนี่ยเราปรับเพื่ออะไรเพื่อให้เขา สร้างรายได้มากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้พืชเชิงเดี่ยวโดยใช้พืชจากไหนก็คือจากป่าอาศัยจากป่านั่นเองนะครับอย่างที่เขาบอกว่าอะไรล่ะร่วมกันคิดร่วมกันตัดสินใจ ร่วมทำแล้วก็ร่วมกันได้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวจะมองเห็นนะครับว่าเราทำโครงการกันยังไงนะครับเนี่ยครับผม ตอนนี้เนี่ยในปีที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยนะครับ ที่อุ้มผางเราเจอสัมปทานแรกคือสัมปทานบุก นะครับ สัมปทานครั้งถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ไม้อีกนะครับ ตาว หน่อไม้นะครับตัวผมเองกับเครือข่ายนะครับก็ร่วมกันต้านในเรื่องของ สัมปทานเหล่านี้ทำไมถึงต้องต้านจริงๆแล้วที่นั่นเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนได้ทราบตัวท่านผู้ว่าเองเนี่ยนโยบายในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับหมายถึงว่าในเรื่องของการดูแลรักษานะครับแต่ทำยังไงล่ะที่จะชุมชนเขาได้ประโยชน์แต่กลับกลายว่าผู้ ในทุนกลับกลายวิ่งไปชิงขอสัมปทานก่อนนะครับมันก็ กลุ่มที่ได้ประโยชน์กลับกลายว่าเป็นกลุ่มใครนะครับกลุ่มที่ไม่ได้ดูแลนะครับในป่าชุมชนเขานะครับก็เลยต้องขอยกเลิกนะหลายท่านคงได้ยินข่าวพอหลังจากที่ยกเลิกในเรื่องสัมปทานต่างๆได้เนี่ยเราต้องหันกลับมาอยู่ที่ไม้อีกซึ่งไม้อีกเนี่ยเป็นพืชนำร่องซึ่งอยู่ในผืนป่าเรา เดิมเนี่ยมันไม้อีกก็คือลูกเล่ว นะครับซึ่งมันมีมูลค่าอยู่นะครับเดิมเนี่ยนะครับเป็นผืนป่า ชาวบ้านเราไม่สามารถที่จะนำออกมา หาเป็นรายได้หรือขายเป็นรายได้ นะครับ เอาออกมาก็ถูกจับเราก็ไม่รู้ว่าจะคิดหาวิธีกันยังไงก็เลยขอการพื้นที่ซึ่งไอ้พื้นที่พวกนี้นะครับซึ่งเขาไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ก็ไปปลูกลูกแก้วถางปลูกอะไรปลูกพริก นะครับปลูกข้าวโพดแต่พอหลังจากที่เราเริ่มโครงการนี้ประมาณ 4-5 ปีมาเนี้ยนะครับ ตัวไม้อีกเนี่ยสามารถที่จะกลับฟื้นเข้ามานะครับแล้วก็หาพ่อค้าคนกลาง เข้ามานะครับเพื่อรับซื้อจากชุมชนนะแล้วก็มีส่วนหนึ่งซึ่งตั้งเป็นกองทุนของหมู่บ้านของแต่ละบ้านที่ขายนะครับปีนี้เนี่ยเพิ่งนำออกไปหลังจากที่เราขอยกเลิกสัมปทานนะแต่เราสามารถให้ชุมชนเนี่ยหรือชาวบ้านเนี่ยเอาออกขายได้นะครับเป็นรายได้ปีนี้เราออกไปประมาณ21 ตันนะครับแล้วในลักษณะของการส่งเสริมเรื่องของไม้อีกพืชที่อยู่ในป่าในเขตป่าสงวนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ รักษา ดูแลผืนป่าได้เพราะว่าถ้าไฟป่าเข้าในป่าชนิดนี้เนี่ยตัวผลผลิตของไม้อีกก็ไม่สามารถที่จะหาปริมาณหรือหาผลผลิตของเขาได้นะครับแล้วยังมีการที่จะ ในเรื่องของ ปลูกทดแทนปลูกเสริมเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวชุมชนหรือในป่า ชุมชนของเราตอนนี้ในตัวขอกลับมาดูเรื่องกาแฟนิดนึงนะครับเรื่องกาแฟเนี่ยนะครับ ที่นั่นเรามีสวนเกษตรสี่ชั้นอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยตัวกาแฟ โรบัสต้ากับอาราบิก้าตัวนี้เนี่ยเราพาไปอยู่ที่พากลุ่มพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเราหรือ ชาวละเนี่ยนะครับชาวบ้านในกองใหม่อะไรพวกนี้เอาเข้าในที่ไหนนะในแนวเขตของป่าชุมชน นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นความหวังของเราที่จะปรับนะปรับลดของการใช้พื้นที่ของพืชเชิงเดี่ยวครับผมนะ นี่เป็นโครงสร้างของการจัดป่านะครับตอนนี้ก็หน่วยราชการก็จะเป็นภาครัฐนะครับซึ่งภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนร่วมมือกันนะครับ ลองดูฮะในเรื่องของการรักษาป่าต้นน้ำลดการบุกรุกบ้านสัตว์ป่าเนี่ย หลังจากที่ป่าฟื้นคืนกลับมาเนี่ยกลับกลายว่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเรามีโครงการอย่างอาทิเช่นอย่างเรื่องของพริกแลกเกลือหรือเสริมโป่งเกลือให้กับบ้านสัตว์ป่าเนี่ยนะครับก็กลับกลายว่าจะทำให้ชุมชนเนี่ยก็ได้มีทรัพยากร นะที่เดิมเนี่ยพวกเขามีอยู่แล้ว แล้วอุ้มผางเนี่ยนะครับตัวเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะฮะทำไมเราต้องดูแลเรื่องราวพวกนี้เพราะว่าตัวอุ้มผางเองเนี่ยทุกคนอาจจะได้ยินในเรื่องของ น้ำตกทีโรซูนะครับตัวน้ำตกทีโรซูเองเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบ้านสัตว์ป่าเอ่ยนะครับ ก็จะเป็นผลพลอยได้ให้กับชุมชนนะครับสำหรับในเรื่องของเศรษฐกิจที่นั่นนะครับนะอย่างที่บอกนะฮะเขาบอกว่าเรื่องของคนอยู่ได้ป่าก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอุ้มผางเองหลายท่านไม่ทราบว่าใครเคยไปบ้างไหมครับ มีใครเคยไปยังครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมก็มีโครงการกันอยู่ที่นั่นเหมือนกันสำหรับงานลักษณะอย่างนี้ที่จะจัดในพื้นที่อุ้มผางในอนาคตข้างหน้านี่แหละครับน่าจะประมาณเดือนที่วางแผนเอาไว้แค่ข้ามปีก็คือประมาณเดือนธันวาคมปีหน้านะครับที่จะทำเวทีลักษณะอย่างนี้อยากให้เขาไปเห็นบ้างเพราะที่นั่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเมืองที่ นอกจากเรื่องของความยิ่งใหญ่ของร่ำรวยทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกที่นั่นมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยหลายอย่างนะครับป่าผืนใหญ่นะครับน้ำตกใหญ่น้ำตกสูงพื้นที่กว้างใหญ่ แนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ180 กิโลนะครับอำเภอเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัววิถีเองกับคนอุ้มผางเดิมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนทราบแล้วว่าตัว ชุมชนของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับเขาอยู่อย่างพอเพียงทำให้ในเรื่องราวของพอเราได้ดูแลรักษาผืนป่าเขาได้ประโยชน์จากผืนป่า มันก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองอุ้มผางเนี่ยวนๆได้นะมันหมายถึงว่าเขาลดพื้นที่การใช้สอยของพื้นที่ได้นะครับ แล้วสร้างมูลค่าได้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะอย่างแม่อีกเนี่ยเมื่อพูดเนี่ยดูตัวอย่างกิโลหนึ่งประมาณ70 บาท ก็ปลูกข้าวโพดเนี่ยนะฮะกิโลเท่าไหร่นะสีเมล็ดแล้วอุ้มผางกิโลละ3 บาท 30 สตางค์นะครับมันเปรียบเทียบกับการใช้พื้นที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจตัวเศรษฐกิจเองแล้วพี่น้องโชคดีอย่างนะฮะก็อยู่อย่างพอเพียงจริงๆนะครับแล้วก็ตัวของ การท่องเที่ยวเข้ามาเสริมกับตัวเพราะว่านักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าไขว่คว้าหาธรรมชาติกันนะครับมันก็เลยเสริมปีหนึ่งเนี่ยนะครับทางด้านเศรษฐกิจของการร่ำรวยทรัพยากรทางธรรมชาติหรือทางด้านทุนทางธรรมชาติในอุ้มผางสูงแล้วก็สร้างมูลค่าได้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยชุมชนก็ดูแลกันนะครับดูแลกัน นะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่จะนำเสนอเยอะแยะเลยถามว่าต้องวันหนึ่งนะฮะให้เวลาผม15 นาทีเอง นะครับผม อะไรบอกตอนนี้ผมเหลือ2 นาทีแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่น้ำตกเทโรซูแต่รูปภาพอาจจะไม่สวยช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำหลากน่าจะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังสวยงามนะครับไปจนถึงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์มีนาอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าตัวอุ้มผางเองเนี่ย เราได้ผู้นำดีด้วยนะครับผู้นำเองก็คือท่านนายอำเภอ อุ้มผางเดิมอดีตนะครับผมปิดท้ายว่าตัวเศรษฐกิจอุ้มผางเองเนี่ยเราคิดกันแล้วเราตัดสินใจกันแล้วเราทำกันแล้วก็คือเรื่องของ การดูแลรักษาผืนป่าตะวันตกหรือผืนป่าของประเทศหรือผืนป่าของโลกนะครับ มีคำอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่า ไม่มีใครที่จะหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลง แต่เราชะลอความเปลี่ยนแปลงนั้นให้ช้าที่สุดได้ครับขอบคุณมากครับ